สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับบอกเลยว่าอาจมีรถตักนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดใหม่มากๆนะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวแรกในประเทศไทยนะฮะตัวนี้นะครับจะเป็น KOMATSU WA320 รุ่น 8 นะครับรุ่น 8 แล้วนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยยังใช้กันอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับแน่นอนนะครับไซส์บุ้งกี standard ของเขาเนี่ยก็จะเป็นไซส์ขนาด3คิวนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเก็บสีเพื่อความสวยงามมาแล้วนะครับเนี่ยนะฮะสวยเลยนะครับพอเก็บไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหเหมือนรถมือหนึ่งเลยนะ <laughs> สวยมากๆนะครับแล้วก็ขนาดยางของเขานะครับก็จะเป็นยางมาตรฐานของรถตัก3คิวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับเป็นยางมาตรฐานของรถตัก3คิวเลยนะฮะเนี่ยนะครับสภาพยางก็แจ่มๆนะครับใช้กันได้ยาวๆนะครับเป็นยางญี่ปุ่นแท้ๆนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะแขนของเขานะครับ ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับแขนเขาโอ้โห ใส่มาใหญ่มากนะครับเนื้อแขนเขาใหญ่มากนะครับเทียบกับมือผมนะครับ เนี่ยนะฮะ หนาจัดนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับรุ่น 8 นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับระบบเกียร์ของเขาก็แน่นอนนะครับพอเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยระบบเกียร์ของเขาก็จะเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นะฮะ พอเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บโหความสวยความงามนี่ไม่ต้องบอกนะครับ <laughs> น็อตเนิร์ดนี่เงาวิบวับเลยนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะ body ด้านหลังของเขารุ่น 8 ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับดูสปอร์ตดูหล่อนะครับดู modern ทันสมัยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแน่นอนก็จะมีกล้องหลังติดมาให้ด้วยนะครับ นะครับเป็นระบบกล้องหลังนะครับติดมาให้ด้วยนะครับแล้วก็พัดลมด้านหลังก็จะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับเนี่ยนะครับ ด้านท้ายของเขาสวยนะครับ นะฮะหล่อมากนะครับแทบไม่มีจุดติเลยนะฮะลูกค้าครับดูนะครับ คัสซงคัสซีนี่โอ้โห เนียนตาเหลือเกินนะครับ <laughs> นี่นะครับสวยนะครับยางอีกฝั่งหนึ่งก็สวยนะครับสภาพยางแบบนี้ใช้กันได้ยาวๆนะครับบอกเลยนะครับเนี่ยนะฮะ สภาพรอบตัวของเจ้าตัว 320-8 ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกในส่วนถัดไปนะครับเป็นในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันบ้างครับว่าเขาจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับนะครับขึ้นมาในส่วนของด้านบนหัวเก๋งนะครับหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้อาจจะเลอะฝุ่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ รีบรีวิวก่อนที่ฝนจะตกนะครับเนี่ยนะฮะสภาพเขาก็สวยนะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับด้านหลังห้องเครื่องของเขานะครับเรียบเนียนเลยนะครับไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยผุใดๆของห้องหัวเก๋งเลยนะครับเนี่ยนะฮะ สวยมากนะครับเพดานไม่มีรอยฉีกขาดนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นรถที่รุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับระบบ control ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับนี่นะฮะระบบ control คู่นะครับ แล้วก็นี่นะครับหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหลังที่อัดฉีดให้ดูด้านล่างตะกี้นะครับระบบกล้องหลังนะครับเขาก็จะลิงก์ขึ้นมาที่หน้าจอแบบนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีแบบนี้นะครับดูสวยงามสบายตานะครับ แล้วก็เกียร์ของเขานะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับขับเหมือนโฟล์คลิฟต์เลยผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถเลือกปรับได้ว่าเราอยากจะให้รถวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับก็จะสามารถเลือกปรับได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับรถเขาก็จะไล่ไปเองนะครับเนี่ยนะฮะ สวยมากนะครับเดี๋ยวเราลองเบิ้ลเครื่องให้ดูกันนิดนึงนะครับ โอ้โห อันนี้ผมเบิ้ลแล้วนะครับลูกค้าครับนี่นะครับ รอบไป 2,000 นะครับแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ นะ ทำงานเงียบมากนะครับทำงานเงียบมากๆแล้วก็ที่สังเกตตะกี้นะครับควันดำเขาก็จะไม่ปล่อยออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์มาตรฐานยูโรโฟนะฮะประหยัดพลังงานนะครับทำงานไวทำงานเงียบนะครับแล้วก็จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆนะครับเขาจะไม่ปล่อยควันดำออกมาเลยนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในหัวเก๋งของเจ้า 320-8 คันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปนะครับเป็นส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับว่าเขาใช้เครื่องยนต์เป็นรุ่นอะไรแล้วก็มีสภาพเป็นยังไงนะครับไป ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์เขาเนี่ยโอ้โห ทำงานได้เงียบมากๆนะครับแล้วก็สภาพเขาเนี่ยบอกเลยว่ากริบมากๆนะครับอันนี้ไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับสังเกตว่ายังมีรอยพวกรอยฟงรอยฝุ่นเล็กๆน้อยๆเกาะอยู่นะครับตัวนี้นะครับก็จะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว 3Q อยู่แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานนะครับเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว KOMATSU 6D 107นะครับเดี๋ยวเราลองดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับ นะครับสภาพเครื่องยนต์เขาก็แห้งสวยมากๆนะครับอันนี้จะเป็นฝั่งหัวฉีดนะครับเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดูฝั่งของเทอร์โบกันบ้างนะครับว่าเขาจะมีสภาพยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ ก็บอกเลยว่าเรียบเนียนนะครับเนี่ยนะ <laughs> เรียบเนียนเหมือนกันเลยนะครับน็อตเนิร์ดนี่เงาโอ้โหสวยมากนะครับเดี๋ยวเราดูสภาพใกล้ๆนะครับว่าฝั่งเทอร์โบเขามีสภาพยังไงนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานยูโรโฟนะครับเหมือนที่ได้แจ้งตอนอยู่ด้านบนหัวเก๋งนะครับเวลาที่เขาทำงานเนี่ยควันดำมันก็จะไม่ปล่อยออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำงานได้ค่อนข้างเงียบมากๆนะครับวันนี้ยืนห่างแค่เมตรเดียวก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์แล้วนะครับเนี่ยนะฮะสวยมากเงียบมากนะครับแล้วก็ทำงานแน่นมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว 320-8 คันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรด้านบนขวามือได้เลยนะฮะจะเป็นเบอร์โทรอัดโดยตรงเลยนะฮะแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมก็จะมีวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานนะครับหน้าร้านกว้างๆนะครับส่งให้ลูกค้าดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นตัวเลือกในการประกอบการตัดสินใจนะครับเนี่ยนะฮะตัวนี้บอกเลยนะครับมาสวยมากนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับก่อนที่รถจะไปก่อนนะครับเนี่ยนะฮะสวยนะครับ320-8รถตัก3คิวนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถตัวจริงที่ร้านนะครับก็ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวอาจจะส่ง location ที่ร้านกันให้ทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว 320-8 คันนี้ครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ